ผมสวัสดีครับเอาทำไมถึงว่าจะแตกสามตัวแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ฝันดีไหมแม่แม่ฝันว่าสิแม่ฝันว่าเขาแก่บอกมาให้สองรถ
ครับ
บอกเฮ็ดเฮียนนะ
ครับผม
แม่เลยว่าเอ้าผู้ใดสั่งบอกลูกลูกชายแม่สองคนเลยว่าอันพวกอยู่สั่งว่าซั่นจ่ายผู้ละครึ่งว่าซั่นบัดนี้เฒ่าแม่ผู้เพิ่นตายไปแล้วนะ
ครับ
เพิ่นเอาเงินมาให้อ้าวกูสิให้ไว้ถ้าเขาบ่มีเงินจ่ายให้สองพันว่าซั่น
ครับ
ว่าแม่เลยเอามาเบิ่งมันเป็นเงินห้าพันบัดนี้ว่าสิแม่นเราตั้งใจสิให้กูละติเงินห้าพันบ่คืนเราดอกว่าซั่น
โอ้ โอ้
แม่ก็เลยเอา
ครับผม
บัดนี้เมื่อคืนเมื่อคืนวานนี่ก็ฝันว่าอั่นไปสวนผักเขา ไปเห็นของเขาของเขาบ่มีหลายดอกแต่ว่าเก็บเอากูคือเก็บเอาของเขามาเอาก็ย่าเขาเอาโลดละได้มาแล้วว่าซั่น
ครับ
มันบ่หมดแค่นี้แล้วเขาสิปงอีกอยู่ดอกของเขาหั่นเก็บเอาของเขาเสย
โอ
แต่เก่าแม่สิบ่เอาของเลยคันอันนั้นแม่บ่เอาของนี่แม่ก็เอาของบัดนี้มื้อมื้อมื้อคืนนี่บัดนี้ฝันว่าเขาเอาข้าวให้
้ ครับ ครับ
ป้าโธ่เอาหลายปานนี้ข้าวคันข้าวสุกแล้วข้าวเจ้าสิไปซื้อหมูจักสองโลแล้วมาผัดขายว่าซั่นเฮ็ดกล่องละสิบบาทก็ได้ตัวซั่น
อืม
เป็นคือคือว่าเป็นถือว่าได้หั้นนะ
ก็คือถ้าเกิดฝันแบบนี้คือมั่นใจว่าแตกสามตัวนะแม่เนาะ
จักสิแตกสามตัวมันแต่ว่าแม่คิดว่าเลขมันต้องเข้า
โอ้เพราะว่าเรา
คันคันคือเก่าหั้นนะคันคันคือแต่เก่าน่ะเข้าเลข
ครับอืมถ้าถ้าถ้าฝันแบบนี้ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่คือเข้าเลยใช่ไหมแม่ถ้าฝันเห็นข้าวเนี่ย
แม่นฝันเห็นเขาฝันเห็นเอาของแม่เอาของอันนั้นอันนี้จังซี้นะไปพ้อของพ้อหยังสิก็เอาจังซี้นะ
ครับผม
แต่เก่านี่แม่เห็นของแม่สิบ่เอาคันแม่บ่เอานี่มั้นคือมันสิบ่ได้
โอ ถ้าเกิดเราไม่เอานี่ก็คือไม่ได้เพิ่งฝันเมื่อคืนเหรอครับคุณแม่
แม่น อันอันฝันอันนั้นฝันมาหลายคืนแล้วฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาข้าวให้
ครับ
เมื่อคืนน่ะ
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาข้าวให้แต่เก่าแม่มิดนอนบ่ฝัน
ครับวันนี้ลูกจะมาขอชุดเน้นอ่าห้าปียังไม่หลุดแล้วก็ชุดเน้นปีหนึ่งยังไม่หลุดนะครับแม่วันนี้ขอเป็นชุดเน้นๆเลยนะครับคุณแม่สำหรับ เอฟ ซี ที่อ่างบน้อยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับทั้งสองตัวสามตัวเลยนะครับผมยังทันอยู่เนาะแม่เนาะยังไอ้นี่อยู่นะครับ
ท่านท่านอยู่
เพิ่งกี่โมงเองเนาะแปดโมงแปดโมงกว่าๆนะครับผม
โอ้ยอยู่นี่เขาขายฮอดบ่ายสองอยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะเอาชุดเน้นของแม่เพชรนะครับชุดห้าปีไม่หลุดกับชุดหนึ่งปีไม่หลุดนะครับส่วนมากของคุณแม่จะเป็นบนใช่ไหมครับคุณแม่
บน
บนเนาะ
นี่เด้แม่เฮ็ดอันให้เขา
ไหนครับแม่
เนี่ยแต่ว่าอั่น
เดี๋ยวแม่นั่งนู่นก็ได้ครับแม่ครับ
เดี๋ยวแม่สิอันนั้นให้
ให้ เอฟซีได้เห็นนะ เออ
เอาอัน
แม่แม่คัดลอกมาเลยครับผมเดี๋ยวลูกจะจดให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ
ตัดหลอกมาสิ
บนเน้นตัวไหนล่างเน้นตัวไหนคือรวมกันเลยเนาะแม่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
หรือว่าใครอยากกลับไปดูชุดเต็มก็สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับผม แม่เพชรนะครับ วันเลขออกนะครับ
ว่าคุณแม่มั่นใจ มีศูนย์หก ศูนย์ห้า เลขสามตัว ห้าศูนย์หก
มันตัวเน้นเลยนะครับวันนี้ วันนี้อากาศหนาวเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นหนาว บ่ต้องแยกบนแยกล่างเนาะ
ครับ
นั่นเลยแต่ว่าเขาว่า แปดนี่มาล่าง แต่ว่าแม่ ชุดล่างแม่ก็บ่มีแปด
วันนี้มีล่างด้วยใช่ไหมครับแม่
แม่นเอาเอาบวกกันโลด
ครับผม ครับ เอารวมกันไปเลยนะครับวันนี้
แม่น อันนี้ล่ะถ้าสมมุติว่า
วิ่ง วิ่งด้วยนะครับแม่
วิ่ง
สำหรับ
วิ่งอันเก้ากับห้า
บนหรือล่างครับ
ส่วนใหญ่มันก็สิออก บน
เก้ากับห้า
แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนดอกลางเที่ยมันก็ล่าง
บนล่างนะแม่เนาะ
จ้าบนล่างโลด เก้ากับห้า
ครับผม ส่วนส่วนความฝันนี่ตีเป็นยังไงครับแม่
อันนี้ล่ะ ฝันนี่คันแม่ฝันจั่งซี้คือเลขเข้านะแม่บ่ตีเป็นเลขเองคือคือเลขแม่เข้า
อ๋อไม่ตีเป็นเลขใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่ว่าแม่ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าตัวตรงบ่รึมันสิโอ้มันหมายถึงว่ามันสิเข้าตัวเจาะบ่รึมันสิเข้าตัวอั่น อันหมดอันสุดนั่นมันสิเข้าตัวใด
ครับ
แต่ว่าคันตัวมักส่วนตัวแม่นี่แม่มักศูนย์หก
อันนี้คือมักส่วนตัวใช่ไหมครับแม่
เก้าแปด แม่น ศูนย์หกเก้าแปดแม่มัก แต่ว่าถ้าสมมุติว่านั่นแม่ก็อยากให้เล่นหมดชุดโลดก็ได้ ถ้ามันยกบ่เข้าเนาะ
ครับ ถ้าเกิดชุดเต็มเนี่ยก็ กลับไปดูในคลิปย้อนหลังนะคุณแม่เนาะ
อยู่ในนี้ก็มีอยู่แต่แม่เฮ็ดไว้ไปหาอยู่ไส
ครับ
เออแม่เฮ็ดตรงให้เขานี่
ครับผม ตัวตัวไหนที่แม่ส่งให้ เอฟ ซี ครับผม
เนี่ย แม่เฮ็ดให้เขานี่
อ๋อ
เจเอ้ยเจ
ครับ
เจเอ้ย
ก็อันนี้ อันนี้คือชุดเน้นเนาะแม่เนาะอันนี้คือเน้น
แม่น
เน้นนะครับผม ส่วนชุดชุดเต็มก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก ศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าเลขแม่นะ
ศูนย์ห้า
มันส้นมันส้นสองเลยเลขเลขล่างนะมันส้นสอง
ครับ ครับผม
ส้นสองแต่ว่าอยู่ในนี้มันบ่มีสองแต่ว่าสองนี่มันสิมาได้บนแม่คิดว่าเพราะว่าสองล่างมันดับ
อืม อันนี้ชุดนี้คือบนใช่ไหมครับแม่
สองหา แม่นแต่ว่าบางหนึ่งหันมันลงล่างเนี่ยนะ
อ๋อ
มันแต่ลงล่างบางหนึ่งหันนะ
ครับผม
ลงล่างมันเข้าตรงๆเลย
ครับ
ให้ว่าห้างวดหกงวดหกงวดมันลงล่างสองงวด
หกงวดลงล่างสอง
ขึ้นบนสี่ขึ้นบนสี่
สอง สองงวดท้าย สองงวดท้ายที่ออกไปล่าสุดนี่มันมาบนหรือล่างครับแม่
อันงวดงวดก้อนหน้านั้นบนแล้วงวดหน้าก้อนหน้านั้นล่างแล้วมาบนแล้วบัดนี้งวดว่าหันมาล่าง
ครับ อ๋อสลับกัน งวดนี้จะไม่มาบนอีกแล้วแม่
จังว่า
สลับกันไปสลับกันมานะ
<laughs> มันมันโทษแต่มาสลับนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
แต่เก่าส่วนใหญ่มันก็สิเป็นบน
ครับ อันนี้คือชุดเน้นของคุณแม่เนาะวันนี้เนาะแล้วก็แถมแถมชุดเต็ม
แม่นแม่นเดี๋ยวแม่สิให้เบิ่งแม่มาไล่แม่แม่มาไล่เบิ่งสูตรนี้บัดนี้
ครับ
สูตรที่เฮาเฮ็ดอันห้าปีบ่หลุดที่อันที่เฮามาเวียนน่ะ
ครับผมแม่แม่นั่งก่อนก็ได้ครับแม่
ซองเบิ่งอีน้อยๆซองเบิ่งอีน้อยๆ
อยู่อยู่เนี่ยครับ ครับ เมื่อกี้ผมสั่งให้อยู่ มาแล้วเอ้ยหลานน้อย
เนี่ยเนี่ย แม่แม่แม่เฮ็ดอันแม่เฮ็ดเบิ่งเลขสามตัวเขาตั้งสิบงวดแม่เนี่ย
โอ้
เนี่ยเลขอันสุดเนี่ยสูตรเนี่ย
ครับ
เขาเขาต้องว่าสิบสิบงวด
เลขเลขสามเลขเลขติดนี่เหรอแม่
แม่นแม่มาไล่เบิ่งแม่มาเฮ็ดเทียบเทียบเทียบกันเบิ่งมันเข้าตั้งว่าสามตั้งว่าสิบงวดปีเนี่ย
สามตัวนะ
แม่นแม่นยังลูกแม่นยัง
เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกนี่ใช่ไหมแม่
แม่นหมายถึงว่าสูตรนี่
วินเอาใช่ไหม
แม่นวินเอามัน
เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกนะครับ
หั่นละแม่มาเฮ็ดแล้วบาดนี้คันสมมุติว่ามันสิมางวดนี้คันมันมันมางวดนี้เด้อมันก็สิเป็นห้าศูนย์หกเพราะว่ามันมีจักมันมีตัวใดแดนะมึง
ครับ อื
หั่นล่ะแม่คิดว่า
ม ครับไออันนี้คือชุดที่ว่าสามตัว
แม่น
สิบงวดเหรอครับแม่
อันอันงวดที่มันออกวังหันมันอีกชุดหนึ่ง
อ๋อที่ว่าเข้าสี่ตัวนะ
งวดที่มันออกอันสี่ตัววังหันงวดหนึ่ง
ครับ
อันนั้นเขาประมาณสามเที่ยสี่เที่ยแต่ว่าสูตรนี้เขาสิบเที่ย
โอ
แม่ไล่เบิ่งแล้วสิบปีเนี่ยเขาสิบเที่ยเลขสามตัว
้ อืม งวดนี้มาคือเก้าศูน นย์หนึ่งห้าหก โอกาสกอดคอกันมาสามตัวนี้มีใช่ไหมครับแม่
มี มี
อืมเอา เอฟซีครับผม
เพราะว่ามันอั่นมันเข้าดูกว่าอันสูตรนั้น
โอ้ อันนี้คือสูตรห้าปียังไม่หลุดนะแม่เนาะ
แม่น จ้ะ
คือทำไมถึงว่าห้าปีไม่หลุดบางทีมันก็มาตัวเดียวนะครับ บางทีมันก็จับคู่มา
แม่น แม่นอันมาตัวเดียวน่ะอันอันมาตัวเดียวน่ะบ่หลุด
ครับผม
แต่ว่าอันจับคู่มานี่มันมันก็บ่ค่อยเข้าดู
นี่ ครับผม
แต่ว่าอันบ่หลุดนั่นคือมันมาอันอันนั้นมันมาตัวเดียวจั่งซี้นะ
ครับเอาทีนี้เรามาดู
แต่ว่าแม่มาไล่มารับลำเลียงเบิ่งแล้วเลขสามตัวนั้นมันมาสิบเที่ย
โอ้ครับผม เอานี่นะครับ เป็นชุดเน้นของคุณแม่เน้นส่วนตัวมักส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ คือข้างบนนะครับ เอฟ ซี ครับผมที่ขีดเส้นใต้ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นชุดเน้นของคุณแม่เน้นส่วนตัวเนาะอ่าแล้วก็ชุดล่างนี่ก็จะเป็นชุดเต็มนะครับ วันนี้ก็เขียนมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะครับเป็นชุดเต็มของคุณแม่ถ้าชอบนะครับ ผมจะเน้นบนนะครับ เน้นบนแต่ก็มีโอกาสมาล่างส่วนน้อยนะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เช้าวันเลขออกนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ